หลังจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็บินต่อมาที่มาเลเซียครับ มาเลเซีย นะครับท่านก็ได้มาพบกับนายกรัฐมนตรี นะครับของมาเลเซียดาโตเซรี อันวาอิบราฮิมซึ่งคนไทยก็คุ้นเคยดีท่านอันวาอิบราฮิมก็เพิ่งจะเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนนายกเศรษฐาได้สักประมาณ 3-4 เดือนนะครับวันนี้ก็ได้เจอกันที่มาเลเซียนะครับแล้วก็ได้ประชุมพูดคุยกันกระชับความสัมพันธ์กันแล้วก็ได้แถลงข่าวร่วมกันนะครับในวันนี้ในช่วงบ่าย 3เศษๆที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยของเรานะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้แสดงความ ยินดีที่ได้มาเยือนนะครับและขอบคุณการต้อนรับที่อบอุ่นนะครับการเจรจาก็ประสบความสำเร็จนะครับมีความก้าวหน้ากันทั้งสองประเทศในการเจรจานะครับซึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับที่นายกรัฐมนตรีได้หารือกับท่านอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียก็คือเรื่องของปัญหาความปลอดภัยของประเทศไทยกับมาเลเซียตอนใต้ของไทยภาคเหนือของมาเลเซีย นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเป็นเรื่องที่กังวลมากๆสำหรับสองรัฐบาลเรายินยอมที่จะเปลี่ยนพื้นที่สงครามให้เป็นพื้นที่เจรจาแลกเปลี่ยนกันนะครับเราพยายามที่จะนำพาความมั่นคงมั่งคั่งมาให้แก่ คนไทยตอนภาคใต้และก็ภาคเหนือของมาเลเซียให้มีการค้าขายระหว่างกันของสองประเทศมากยิ่งขึ้น แม้เราจะพอใจในจำนวนปริมาณการค้าขายที่ผ่านมานะครับแต่ก็เชื่อว่าจะมีความก้าวหน้าเพิ่มจำนวนปริมาณการค้า นะครับมากกว่าตัวเลขที่วางแผนกันเอาไว้นะครับนี่ก็จะเพิ่มเติม นะครับแล้วก็เรื่องที่คุยกันก็เรื่องเกษตรกรรมที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยด้านอาหาร เราก็มีสินค้าเกษตรก้าวหน้าหลายตัว นะครับซึ่งเราสามารถจะเพิ่มผลผลิตมาเลเซียต้องการอาหารทางมาเลเซียมีแบรนด์ฮาลาลที่จะสามารถช่วยเราในการส่งออกสินค้าไปทั่วโลกได้อันนี้ก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้เรื่องการท่องเที่ยวนายกก็คุยกัน นักท่องเที่ยวที่เข้าประเทศไทยตอนนี้ถึงตอนนี้ประมาณ 20 ล้านคนแล้วนะครับตัวเลขล่าสุดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามามากที่สุดคือจากมาเลเซียครับ มาเลเซียเข้ามามากเป็นอันดับหนึ่ง นะครับแต่ปรากฏว่าคนไทยไปมาเลเซียยังน้อยอยู่นะครับนี่ก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดถึงรถยนต์ยี่ห้อโปรตอนของมาเลเซียด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ไปคุยกันหลายเรื่องเลยทีเดียว นะครับในวันนี้เสร็จแล้วนายกรัฐมนตรีพรุ่งนี้เช้าก็ไปสิงคโปร์ต่อครับ ไปเจอกับนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ก่อนจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันพรุ่งนี้นี่คือภารกิจของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในการเดินทางไปต่างประเทศ